โรงเรียนคุรุสภาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม เปิดทำการสอนในชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานโดยนายวิทูลแก้วใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ ภาษานับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร โดยองค์ประกอบของภาษาคือการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อเป็นเครื่องช่วยให้คนในสังคม มีความเข้าใจที่ดีต่อกัน และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น การอ่านการเขียนได้นั้นถือเป็นพื้นฐาน และหัวใจสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการเรียนรู้ของผู้เรียนจากการศึกษาสภาพปัญหาในปัจจุบันของโรงเรียน พบว่ายังคงมีนักเรียนที่ขาดทักษะด้านการอ่านเขียนภาษาไทย ยังอ่านเขียนหนังสือไม่ได้ อ่านเขียนไม่คล่อง อ่านคิดวิเคราะห์ไม่เป็น เพื่อเป็นการแก้ปัญหา ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการศึกษาที่เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนคุรุสภาจึงได้กำหนดเป้าหมายให้นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น อ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง สื่อสารได้ และวางรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ ในระดับชั้นที่สูงขึ้น จึงได้ดำเนินการส่งเสริมศักยภาพการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ในรูปแบบ KURUSAPA MODEL เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาทักษะด้านการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง อีกทั้งมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นผลสำเร็จที่พึงประสงค์ นำไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินการดังกล่าว โดยมีรายละเอียดกระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามหลักกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่ง วางแผน M Management การสร้างความตระหนักให้แก่คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน โดยดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักและชี้แจงรายละเอียดของกิจกรรม P Process แต่งตั้งคณะครู ผู้รับผิดชอบกิจกรรมการอ่าน การเขียนภาษาไทย และร่วมกันกำหนดวิธีวัด และประเมินผลที่ชัดเจน U Upgrade ทุกฝ่ายร่วมกันวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านเขียนภาษาไทยให้สูงขึ้น U Urge การกระตุ้น ผลักดัน โดยการประชาสัมพันธ์ให้คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนทราบ L Literacy ความสามารถในการอ่านเขียน กำหนดเกณฑ์การประเมินการอ่านเขียนภาษาไทยให้เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียน ขั้นที่สอง ดำเนินงานตามแผน A Activity ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการใฝ่เรียนใฝ่รู้ จัดกิจกรรมภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธงตามบัญชีคำพื้นฐาน จัดกิจกรรมเขียนตามคำบอกในทุกชั้นเรียน โดยเขียนวันละ ยี่สิบ คำตามคำบัญชีพื้นฐาน และคำที่ต้องการเพิ่ม จัดกิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน โดยจัดใบงานการอ่าน นักเรียนจะไปฝึกฝน ทักษะการอ่านกับคุณครู โดยมีแบบบันทึกการอ่านทุกครั้ง E Environment มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ส่งเสริม และสนับสนุนให้ครูจัดทำนวัตกรรม สื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจและมีคุณภาพ A Active Learning การเรียนรู้โดยการลงมือทำ จัดกิจกรรมการอ่านโดยใช้เทคนิคการเรียนแบบเพื่อนสอนเพื่อน จัดกิจกรรมแต่งประโยคจากคำยากและคำใหม่ในบทเรียน ขั้นที่สาม การประเมินผล O Obvious มีการวัดผลประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการประเมินผลตามสภาพจริง และแจ้งคะแนนให้กับนักเรียนทราบทุกคน เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป K Knowledge ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ และการสื่อสารที่เพิ่มขึ้น โดยเปรียบเทียบกับผลสัมฤทธิ์ในปีที่ผ่านมา R Reading ผู้เรียนมีทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยที่ดีขึ้น โดยดูผลคะแนนสอบในรอบปีที่ผ่านมา S. Solve ผู้เรียนมีทักษะการแก้ปัญหา มีการประเมินพฤติกรรมการทำงานของนักเรียน ขั้นที่สี่ การปรับปรุงพัฒนา D. Develop สรุปรายงานผลแต่ละกิจกรรม ปรับปรุงและรายงานผลการจัดกิจกรรม และนำผลไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านเขียนที่ดีขึ้นต่อไป การดำเนินงานนวัตกรรมส่งเสริมศักยภาพการอ่านเขียนของผู้เรียนในรูปแบบ KURUSAPA MODEL ส่งผลให้นักเรียนทุกระดับชั้น มีพัฒนาการด้านทักษะอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องที่สูงขึ้น เป็นไปตามเกณฑ์สถานศึกษาตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย และสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสมกับผู้เรียน โดยอ้างอิงผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถด้านการอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียนในปีการศึกษา สอ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ ด้านการอ่าน อยู่ในระดับดีขึ้นไป เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ระดับพอใช้และปรับปรุง ลดลงเฉลี่ยร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ด้านการเขียน อยู่ในระดับดีขึ้นไป เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สิบจุดศูนย์สี่ ระดับพอใช้และปรับปรุง ลดลงเฉลี่ยร้อยละ สิบจุดศูนย์สี่ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินการอ่านการเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพการอ่านเขียนผู้เรียนในรูปแบบ KURUSAPA MODEL ถือเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ในการพัฒนาคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องและเหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดนิสัยรักการอ่าน การเขียนภาษาไทย เป็นกลไกสำคัญที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนใฝ่เรียนรู้ รู้จักแสวงหาความรู้จากการอ่าน ซึ่งเป็นการเสริมสร้างผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ อันจะเป็นการพัฒนาตนเอง และเติบโตไปในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยั่งยืน และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข